เรามา
ใส่
ปาร์ตี้บ้านบรีกันค่ะ
อลังการงานสร้าง
คนยังไม่มามากมายนะคะตอนนี้มาสองสาม
ลูกค่อยใส่ก็บอกให้ใส่
แต่คนยังถอดเนาะ
คน
ถอดถอดมันก็สิบ่เป็นเฮาก็ต้องเฮ็ดนั่น
อาหารกำลัง จัดเรียง ผู้น่ะ ผู้สาวกำลังตำบักหุ่ง
เออเฮาคือว่าถ่ายรูปก่อนเฮาจังค่อยอันนั้นเฮาค่อยถอด
กับปาดลูกชิ้น
เอามิจักแล้วมันว่านี่แล้วเนาะกินมาแล้วจังสิทายร่วมกลุ่มแต่นี้
เบิ่ง เบิ่งท่าอัน
จักแล้วหาเที่ย
เอาจากไทยกับไทยนี่แหละไทย
ท่าตำบักหุ่ง
ให้
ท่าตำบัก
อ๋อ
แต่คนมาก่อน
หุ่ง
คุณเด้
ตั้งแต่บ่ายสามยังไม่ได้ถ่ายเลยใช่ไหมพี่นายตอนนี้เขาต้องวางตรงนี้ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวให้พี่นายถ่ายกล่องเราเสีย
เดี๋ยวถ่ายให้โอ้หรือว่ากล้องเราคอยใส่
จ้ะ
กล้องเราสวยก็ถ่ายเลย
ไหม
นี่
คอยใส่ไหม
จ้า
ต้นคริสต์มาส
ไม่ได้เดี๋ยวเก็บปลาละห้าบาท
อลังการนะคริสต์มาสเพิ่นไปอยู่ใกล้บ่ได้เด้มันสิกูลง ใบมันสิร่วง
เรียน
เอาใส่ในนี่แมันบ่
แล้วก็มีจับฉลากกันด้วยนะ
นี่บ่
เออน่ะของคนเอาไว้นั่นน่ะ
แล้วก็มีตุ๊กตา
อันนั้นเอาออกไปไว้ตั้งหากของเจ้าของน้องแม่นั่นเออ
ก็หิวมากแล้วอยู่เฮียน
ตุ๊กตา
ก็หิวมากอยู่เฮียนน่ะนะ
มันเอามาให้หอนเงี้ยเราก็เลยหิว
ตกแต่งได้สวยงา
บ่แม่นหมาย
มา
ม
ถึงว่าอยู่เฮียนบ่ได้หิวมากใส่คิดว่า
ต้องหิ้วมาไม่มีรถ
นี่ก็โต๊ะ
อย่าหิ้วอย่าหิ้ว
เอ๊ะมันลง
ได้มาได้บ่ได้บ่
ไม่ได้ทาเกือบหงายแล้วเมื่อกี้เกือบหงายแล้วเมื่อกี้นี่นะถ้าพี่อีกรอบมันได้เลขหกเลย
มันไปอีกหน่อยนะ
เออ ถ้าไม่ติดตรงนี้พลิกได้เลยเลยนะกำลังไม่กำลังจะหงายมันกลับเลย
โอ้
ไม่ได้อาจารย์
ย รอแล้วหนึ่งอาจารย์เทิน
จันทูนให้ไม่ได้จันทูนให้ไม่ได้สองเหมือนเขา
มาลูกกูปุยมาลูกกูปุยมาลูกกูปุย
อยากได้ที่เป็น
เด็กๆ
เกือบเลยได้ห้า
แต่ก็หานี่เราเหลือเหลือห้า
งาห้าชิ้น
เออมีแค่ห้าคนที่ได้
หมดสิ้นหรอก
อืม
เออ
และ
เอ้ยเดี๋ยวมา
ไม่ได้
ไม่ได้
ไหนก็มูเรียนเดียวแต่ยังเรียนเดียว
ไหน
แม่กับลูกได้
ไหนๆก็มูเหลือหน่อยก็
ไม่เป็นไรแม่แม่ได้เยอะแม่ได้สามอัน
เอาเอาแม่เปิดอันหนึ่งเอาให้สเนปเปิดให้สเนป
อ่ะน้องเปิดอ่ะ
แม่ได้สามอันนู่น
เปิด
เออนี่ของแม่อ่ะ
อ่าเปิดให้แม่เปิดให้แม่
เปิดอะไร
เอ้ยข่อยเกือบเหี่ยวแตกพี่น้องเอ้ยหัวเราะหลาย
เอาถุงมาโอ้ยเมีย
อันนี้พูดเดียวพูดเดียวพูดเดียวเดียวไป
เอาถุงมาถุง
เออเดี๋ยวไปเล่นบ้างเกมนี้
ถุงใส่เศษอัน
สาหัสมาก
อะไร อะไรน้อง เออที่ล้างมือ
เอาพี่
เอา เออ
เปิดบทหรือเปิดอันเดียว
ไม่ไม่พี่ลาน
เอออ่ะ
เอาอันนี้แล้วกันเนาะ
เอากันไกลมาขโมยของหนู
เอากันไกลมาด้วย พี่เลกันไกลอยู่ตรงปูนอยู่
โอ้มีคนขโมยของเล่นบ้าง
ถุงถุง
ตรงตักปูนโอเค
ถุ งโอเค
เข้าห้องน้ำก็เด้อ
เอออภิจันทร์
เออเอา โอ้ยปวดเหี่ยว
อยู่ตรงตัดปูนแหละกันไกลอ่ะเอามาเอามา
ถ้าหนาไม่
เอากันไกลก่อน
นึกว่า
นี่ไงจะได้ตัด
ของเล่นเล็กๆ
อ่ะเหรอ
เห็นสิโอเห็นแล้วมามามา
อู้ยขนมพอดี
อ๋อ
มีรางวัลด้วย
ยำยำช้ำ
หุยรางวัลขูด
เออ ขูดขูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตังค์ให้ตังค์ให้
โอ้
เอา
ตังค์ขูดด้วยมาได้เลย
โทรเลยเหรอ
เอ
เราเปิดอันใหญ่ดีกว่า
อ
ทำไมอ่ะ
เอาจะได้ลุ้นไง
ว่าได้กี่คน
ถ้าถ้า
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ตรงนี้ใช่ไหม
ข้างหลังข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้า เออ
ไอ้ตรงนี้เนาะ
อ่า
ใช่
ยายพันธุ์รอเขาทีละคนยายพันธุ์ก็รีบ
เอา
ถือว่า
เปล่าเนาะ
เออ
ได้เท่าไหรอ่ะ
เปล่าจะไปกินเบียร์
อืมไม่รู้อะ
โอ้
หนึ่ง
พันคน
หนึ่งพัน
หมื่นคนนะมันมีรางวัลหมื่นคนนะ
หนึ่งพัน
หนึ่งหนึ่งหมื่นหรือว่าหนึ่ง
ดูไม่เป็น อันนี้เทได้ไหมหรือว่าตรงพิมพ์อีก
อยู่นี่ก็ได้เอามือพูนอาจจะอยู่นี่
ขโมยเลย
แต่เดี๋ยวเขาไหม
อันนั้นตรงเล่นยังไงไม่เป็น
ไม่มี
ต้องเอาเลขเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ไม่มี มันต้องได้อันเดียวกันสามอันหนึ่งพันก็สามอัน
อันไหน อภิพันธ์ได้อะไร
เอาแกะเลยแกะเลยอีก
พยมเชื่อมบอก
ไหนมายุ่งเทียมได้ยัง
มันนิ้งบอกมันนิ้งบอกว่ามันหนักมันหนักตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้พี่ฟันได้
โอ้โห
นี่
นี่ได้นี่ด้วยนี่
มันหนักตรงไหน
ล้างมือด้วยใครจะล้างมือ
สะอาดเลย
ที่เฮาไว้เด้อที่
เออ
สะอาดนะ
เฮา
อภิพรได้อะไรนะ
โอ้ยอันเดียวนะมดมดมด
แค่เนี้ย
แค่นี้แหละ
พี่พันเอาขยะใส่ดีบ่
ล้างนะล้างมือล้างมือ
อ๋อ มันติดอยู่แล้วทำไมเพิ่งล้างมืออะติดอยู่
พี่เนตล้างมือ
ได้ไหมอ่ะไม่เป็นไร
แล้วติดแล้ว
นี่ก็นี่ก็มีแบบนั้นเหมือนนะ
เขาได้ของขวัญไง
นี่นี่นี่มา
ล้างมือล้างมือ
เพิ่น สมัครคือเหม็นคือใส่มือ
ล้างมือโอ้โหไร
ได้อีหยังเปล่าไว้ไว้เนี่ย
เขาให้ไปเฮือกับไปเฮือล่ะ
ได้เกียนพี่พอได้เกียนขยะขยะ
แม่นิกเมีย
อัน
ขยะ
หนึ่ง
เดียว
มีลูกไหม
ฮะ
อันนั้นไม่มีที่บ้านด้วย
ยังอะไปฮื้อช็อกโกแลตไปฮื้อไปฮื้อ
เออ แกะของขวัญ
เลยดีจังเลยให้ลูกสาวพอดี
โอ้ ย ได้ได้
ไอ้ลูกสาว
เลย ให้ลูกสาวพอดี
เออ
โอ้ยนิตยาได้สองสามนิตยาได้สาม
อ่ะพี่นิด พี่นิดได้สาม
แกสองอันว่าได้บ่
บอทีละไม่
อันนี้
ได้
ขโมย
อัน
แกะเลย
ของเล็กไป
นี้ไปฮื้อนี่
อันนี้
แกสองอันว่า
วันนี้
ปลาหมึกอยู่นี่
ได้บ่
ขโมยของเล็กไป
ได้ได้แกะเลย
เออปาลีขโมยของเน็กไปหมดเลยเหรอ
ที่ของ ฮะไม่ใช่วันนี้
แกะเลยนะ
วันนี้
อ๋อปานิด
แกะเลยแกะเลยบอก
แกเลยบอกเอา
ขโมยของเล็กไปที่ของขวัญ
อะไรเนี่ย
ใส่ห้องน้ำที่เร็ว
ลูกอมเหรอ นึกว่าลูกอมจะแก่แก่ทุกคนเนี่ยนึกว่าลูกอมจะแก่แก่ลูกอมน่ะ
ลูกอม